Mello Topup บริการเติมเกมเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100%มีเกมให้เลือกมากมาย สามารถแอดไลน์ได้ที่หน้าจอหรือลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ อย่าลืมแอดนำหน้านะครับเดี๋ยวจะหาร้านไม่เจอนะ
เจอพวกทางนี้แหละเป็นไง
มีคนด้านบน
นะพี่
ใช่ได้ยินเสียงด้านบน เอ้ยลืมเปิดไมค์มีเสียงด้านบนครับ มาต้องเอาแล้วจังหวะนี้
ไปลองเหยื่อเลย
มีคอสติกนะ ระวังด้วยพี่
บนหัวหรือเปล่า นี่ไงนี่ โอ้สองตัวเลย
มีศัตรูอยู่ตรงนี้อยู่ตรงหน้าฉันเลยใช้เหยื่อล่อหลบหนีแล้ว มีการยิงแล้ว
มีคอสติกมีคอสติก
ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่
คำเตือนวง safe zone กำลังขยับ
เดี๋ยวถอยมาได้อย่างนั้นแหละเพราะมันมีคอติกอะ
กำลัง reload
ดันเดี๋ยวมันเสียงดังแล้วมันลำบาก
อาจมีอะไรดีๆอยู่ตรงนั้น
มี care package กำลังส่งมา
ไปตรวจดูทางนั้นกันเถอะ
โอเคมันยังอยู่
ตั้งใจฟังละพวก เราอยู่ไม่ไกลจากวง safe zone แล้ว เรามีเวลาเหลือ 30 วินาที
ก็แตกหนึ่ง มันเดินมาไม่ได้หรอก
มันเจ็บมันเจ็บโลโล มีตัวโลโลมาก
มีคนชุบด้านบน
ทาไฟเดอร์โล น่าจะปั๊มยาวเลย
ออกไป
น่าจะถอยแล้วคิดว่าน่าจะถอยแล้วล่ะ
มุมมันเป็นมุมตันนะพี่ทางตัน
แพ็กเกจกำลังส่งมา
มันน่าจะถอยแล้ว
น่าจะไปแล้ว
ไปเล่นด้านบนกัน
มีตัวด้านบนเราพี่
โอเคมีตัวข้างนอกพี่
เวท
รอบที่สี่เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง
เฮ้ย
โอ้โหเพื่อนโดน
ได้อยู่ได้อยู่ชุบได้อยู่
ทุกสิ่งอยู่ในความควบคุมของฉัน
ฝั่งขวายิงกันอยู่ วงยังอยู่ใกล้เราอยู่ ทางซ้ายเราก็ยังเล่นได้อยู่นะ
เจอทางนี้แหละเป็นไง
เนี่ย
มีด้านบน
ติ๊กตอก10 วินาที
ระวังด้วย
อย่างน้อยวง safe zone ก็อยู่ใกล้
ไป โอ้โห เต็มเต็ม
โอ้โห มันก็ดันยิงผมได้นะ
มี care package กำลังส่งมา
ฉันพนันเลยไปหลอกเหยื่อเลย
มันอยู่ตรงต้นไม้ไหมพี่
อ๋อ โอเค เห็นแล้วเห็นแล้ว จอแตก เกือบน็อกเมื่อกี้
ฉันกำลังชาร์จ
ขาดอีก25 damage เฮ้ย มีตัวประชิดมีตัวประชิดข้างหลังหลัง
หลอกพวกเขาด้วยเหยื่อล่อ
เฮ้ย ระวังด้วยใจเย็น พี่ปั๊มอยู่
เริ่มนับถอยหลังก่อนสู่วง safe zone
โอ้ก่อแดงด้วย
โอ้โห
นี่ยิงไม่โดนเลยว่ะเมื่อกี้
ฉันกำลังรักษาตัวอยู่
เกือบเลย
<laughs> อย่างเยอะ หลายที่จัดเมื่อกี้
กำลังรักษาอยู่
สวยเลย
ในบนหัว ปั๊มไม่เสร็จสักที <laughs> เอ้ยเดี๋ยวพี่ไปช่วย โอ้โห อย่างเยอะ ไปแล้วครับผม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแต่แม็กทิก หลบแบบดิจิตอล
พี่ยังจะพิ้วอยู่เหรอ
<laughs>
รอเดี๋ยว
พี่นอกวงไป ชุบได้นะพี่
โอเค โอเค ข้างบน อ๋อ โอเค ข้างบน
กำลังส่งเหยื่อล่อของฉันออกไป
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
ชุบป่วนคนอ่ะผมบอกเลย
สวย นี่กล่องนี้ข้างหน้าทางซ้าย
กำลังส่งเหยื่อล่อของฉันออกไป
วิ่งมาพี่มันวิ่งมา
พวกผู้ร้ายแล้ว
คำเตือนวง safe zone กำลังขยับ
การเกราะ
ลงมาแล้วมาสอยหน่อยเด้อ คนเดียวไม่ไหวเด้อ
กำลัง reload
เอาแตกน้องหนึ่งสวย
ก็แตก
กำลังส่งเหยื่อ
กระแดงแตกอีกตัว เอ้ยซ้ายซ้ายใกล้ใกล้ น้องหนึ่ง
รัวโดนมาอีกรายแล้ว
สวยพี่ชาย
กำลัง reload ผู้นั้นถูกสังหารถูกสังหารแล้ว
สามก่อน ด้านล่างด้านล่าง
ฉันนึกไม่ออกแล้วว่า
ล่างสองตัว
โดนหลอกแล้ว
เริ่มนับถอยหลังก่อนสู่วง safe zone
รับโซรับโซใกล้ตะกอแตก
ยิงใส่
รับโซน็อกอีกตัวเดียว
เจ็บเจ็บเจ็บออกเทนเจ็บ
สวย
ศัตรูถูก
สามก่อนสามก่อน
หาศัตรูแล้ว
เดี๋ยวด้านล่างตีเดียวละ
ผมขอปั๊มยาก่อน
ทีมถูกกำจัดแล้วเตรียมตัวให้พร้อมเราเหลือแค่ทีมเดียวเท่านั้นไปหลอกเหยื่อเลย
โอเค สวย
โอเคเลย
เออ เอาว่ะ
ต่อสู้ หลอกพวกเขาด้วยเหยื่อล่อ
ไปแล้วจ้า น็อก
ศัตรูถูกน็อกแล้ว 2-3 ราย โอ้ว้าวพวกเขาเพิ่งตายฉันว่านั่นคงเป็นรายสุดท้ายในทีมแล้วล่ะ
<laughs> nice
เอาว่ะ มีสไนกระบอกเดียว
เฮ้ยมีคนยิง
ไป
บอทหรือเปล่าวะโอเค
กำลัง reload
เอ้ยไม่น่าใช่บอทนะเนี่ย น็อกหนึ่ง
ดูนะ ไปเหยื่อ
ศัตรูกำลังมองคุณอยู่
กอม่วงกอม่วงตัวนึง
โอเค หมดหมดหมด
สังหารศัตรูแล้วฝีมือฉันเองไม่ต้องห่วง
กอม่วงตรงนี้พี่ชาย
ไปตรวจดูทางนั้นกันเถอะ
R3 ด้วย
เคยครับ
ไปหลอกเหยื่อเลย กำลัง reload
กับน็อกกับน็อก น็อกหนึ่ง
น็อกแล้ว
ศัตรูกำลังมองคุณอยู่
ไปขวาขวา
ทางนี้เป็นไง
โอ้ย
กำลัง reload
บอดยิงอย่างเจ็บ
สังหารศัตรูแล้วฝีมือฉันเองไม่ต้องห่วง
ตรงนี้มุมดีนะ <laughs> แอบจนแบบนี้จนแบบวงจะสุดท้ายแล้วเนี่ย
ไม่ยังพี่
ติ๊กตอก10 วินาทีอย่างน้อยวง safe zone ก็อยู่ใกล้
คำเตือนวง safe zone กำลัง
โอเค เดี๋ยวไปพร้อมวง
มี care package กำลังส่งมา
ไปตรวจดูทางนั้นกันเถอะไปตรวจดูทางนั้นกันเถอะ
เฮ้ยซ้ายมีคนซ้ายมีคน ตายตายตาย
สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี
มีสองที่ด้านบน
เอาแล้วเราจัดการทั้งทีมแล้วทางนี้แหละเป็นไง
กำลังเจาะอุโมงค์
เฮ้ยเฮ้ยระวังกีบาต้ากีบาต้าถอยถอยถอย ทำไมถึงวิ่งอย่างนั้นน่ะกีบาต้า ทำไมนายวิ่งอย่างนั้นเพื่อน
หลอกพวกเขาด้วยเหยื่อล่อ
กำลังถูกยิงใส่
มีซ้ายตีหนึ่งข้างล่างแล้วก็ขวาข้างบนโอเค
เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง
เดี๋ยวดูวง
safe zone
เราอ้อมเดี๋ยว เข้าพอท่องไปทำไม
คุณโดนหลอกแล้ว
เดี๋ยวเราอ้อมไปเล่นซ้ายวงอ่ะ
มันอยู่ไหนวะพี่
อยู่ด้านบนครับเมื่อกี้ด้านบนทางขวาเลย
คุณโดนหลอกแล้ว
มาตามพี่มาตามพี่มา
ไปตรวจดูทางนั้นกันเถอะ มาช่วยแล้วไปตรวจดูทางนั้นกันเถอะ
ไปแล้วหาที่เล่นก่อนเนี่ยข้างหน้าเล่นได้ทางขวา ปล่อยสองที่มันหมดก่อน
มีการยิงแล้วมันก็โดนฉัน
โอ้ยแม่นซะด้วย
ฉันกำลังชาร์จเกราะ ไปตรวจดูทางนั้นกันเถอะ
ข้างหน้าข้างหน้า หินหน้าเล่นได้ หินหน้าซ้ายเล่นได้
เพื่อนไม่เป็นไร
บวกกันไปบวกกันไปเดี๋ยวรอเติร์ด บอกเลย ช่วงนี้กำลังเก็บแรงอยู่คือแบบ อยากจะบวกใจจะขาดแต่ว่า ต้องเอาอันดับให้ถึง Predator ก่อนนะ
มีตัวเศษเหรอวะพี่
ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
ข้างล่างน่าจะเป็นตัวเศษพี่ว่านะ มันก็ข้างบนเต็มที่ครับ
คำเตือนวง safe zone กำลังขยับ
Make for sure เล่นแบบชัวร์สุดๆ
ไปตรวจดูทางนั้นกันเถอะ
วงเรา
กำลังเหยื่อล่อของ
ฝั่งนี้เล่นได้ฝั่งนี้เล่นได้
โอเคมันยิงตัวปลอมข้างบนครับมีข้างบนคำตัวหนึ่ง
รออันตีผมพี่รออันตีผม
กอแดงไม่กอแดงตัวหนึ่ง
อืมมัน ล็อกอะ ตอนนี้อันตีผม64อะ64วิเอย64%
กอแดงสองตัวเลยข้างบน แล้วก่อนได้อยู่อยู่ในวงอยู่ โอ้โห วงปิ่มปิ่ม
ผมบอกแล้วว่าเล่นได้พี่
เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง
เอ้ยขวามันยิงกันอยู่
safe zone
ไปตรวจดูทางนั้นกันเถอะ
วงท้ายแล้วพี่น่าจะเล่นได้อยู่ ตรงไหนอะ
หินหน้าทางซ้ายเล่นได้
อ๋อ เดี๋ยว อันนี้ก่อนพี่
กำลัง reload
จะเอ๋ไม่มีใครให้ยิงเลยเนี่ย
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
นะเดี๋ยวส่งตัวปลอมไปก่อน ไปเลยไปเลย
พี่จะให้ผมมันติไปวางตรงไหนก่อน
ตรงข้างหน้าหน้าหินน่ะอันตีไปเลยในตรงนี้ตรงนี้
มา
ทางนี้แหละเป็นไง
คำเตือนวง
มันไปได้เลยนี่วะ <laughs> ไม่โดนอันติ
อันแล้วพี่
โอเค
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
เนี่ยอันติไปเล่นในด้านหน้าก็ได้ตรงหน้าหินน่ะ
ล่อของฉันออกไป
กำลังเตรียมประตูวาร์ป
โอเคเอาไว้หนีเผื่อวงไปทางนู้น
ไปตรวจดูทางนั้นกันเถอะ
ตามอุโมงค์มากำลังเข้าสนาม
จัดไปน้องชาย
กำลัง reload
วางประตูวาร์ปแล้ว
โอเคคอส
ไปหลอกเหยื่อเลย
เราคอสกันได้อยู่ทางนี้หน้าหลัง มีคนไม่ไปทางเราคนหนึ่งเลด
โดนก่อแตกฝั่งนู้น
โอเค น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
กำลัง
กำลังไปช่วยกำลังไปช่วย
มีตัวชาร์จมีตัวชาร์จ
ผู้นำปกติสังหารไปแล้ว
ไอ้ขวายิงขวายิง
น็อก
ตัวให้พร้อมเหลือแค่ทีมเดียวเท่านั้น
สวยสวย หมดหมด
ตาย
สวยครับ เหลือสองก็แชมป์ได้ Yeah.
มันไม่สู้มันไม่สู้ผมอะพี่มันวิ่งหนีออกไปเลยอะ
สวยงาม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Ducklaz ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม ถ้าเกิดน้องๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Ducklaz ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย